นักศึกษาแผนกวิชาอุตสาหกรรมและการเกษตรวิทยาลัยและเทคโนโลยีนครราชสีมาค่ะกำลังช่วยกันล้างอึ่งอย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะ เพื่อนำมาทำเป็นเมนูเด็ดอึ่งกระป๋องที่ตอนนี้กลายเป็นกระแสฮือฮาจนต้องร้องว้าวเลยค่ะ เพราะว่าชื่นชมทั้งไอเดียของนักศึกษากลุ่มนี้ คิดค้นวิธีการทำอึ่งกระป๋องขายภายใต้โครงการหารายได้ระหว่างเรียนค่ะ รสชาติที่แซ่บจัดจ้านแบบนี้นะคะ เพราะว่าวัตถุดิบนั้นเข้มข้นเลยค่ะคุณผู้ชมคะประกอบไปด้วยพริกข่าตะไคร้ผักชีลาว ชูรสด้วยใบมะขามอ่อนแม่เห็นภาพขนาดนี้แล้วฉันก็น้ำลายสอทันทีเลยค่ะ หากใครเคยกินจะรู้เลยนะคะ ว่าส่วนผสมทั้งหมดปรุงตามต้นตำรับคนอีสานแท้ๆเลยค่ะ แล้วก็โอกาสที่เราจะได้กินทั้งอึ่งปิ้งต้มอึ่งตลอดทั้งปีเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะ เพราะว่าอึ่งจะออกมาวางไข่เพียงปีละครั้งคือช่วงฤดูฝนเท่านั้นค่ะ แต่ว่าน้องๆกลุ่มนี้ค่ะมีความรู้ด้านของการแปรรูปอาหาร เก็บได้นาน 6-1 ปีค่ะ จึงลดขั้นตอนความยุ่งยากให้กับคนที่อยากจะกิน ให้มีขั้นตอนที่การกินได้ง่ายมากขึ้น ไม่ต้องไปเดินหาอึ่งในตลาดให้เหนื่อย แล้วก็เสี่ยงโควิด -19 ด้วยค่ะ ด้วยการนำมาต้มบรรจุในกระป๋องแบบนี้เลยนำไปอุ่นในไมโครเวฟแล้วร้อนกินกับข้าวสวย รสชาติไม่ผิดเพี้ยนเลยค่ะ เพราะว่าผ่านกระบวนการแปรรูปอาหารกระป๋องที่ถูกต้องเหมาะสม ด้วยการควบคุมความสะอาดด้วย อุณหภูมิระยะเวลาในการฆ่าเชื้อค่ะ 121 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 20 นาที จากนั้นก่อนจะนำไปขายนะคะ คุณผู้ชมผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจะถูกนำมาเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องถึง 10 วัน เพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงและก็จุดบกพร่องค่ะ หากมีปัญหาน้องๆก็จะไม่นำมาขายเป็นเด็ดขาดค่ะ ซึ่งอาจารย์ประจำแผนกวิชาก็พูดนะคะว่านอกจากน้องๆจะได้ความรู้แล้วค่ะ ยังได้ประสบการณ์ชีวิตอีกด้วย รายได้จากการขายก็จะนำไปช่วยเหลือนักศึกษาส่วนใหญ่ที่มีฐานะยากจนค่ะ
ผลิตอึ่งกระป๋องนะครับ มันก็จะมีรายได้ไปอยู่ในโครงการที่เราเรียกว่าโครงการหารายได้ระหว่างเรียนนะครับ ซึ่ง ทางด้านอาชีวะเกษตรของเราเนี่ยก็จะมุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติ ขณะเดียวกันพอมีโครงการทางด้านหารายได้ระหว่างเรียนน่ะนอกจากเขาจะได้มาฝึกปฏิบัติจริงนะครับในการผลิตอาหารเชิงอุตสาหกรรมนะครับเขาก็ยังมีรายได้
ครับ
เพราะนักเรียนของเราส่วนใหญ่นะครับเป็นนักเรียนที่มีฐานะยากจนนะครับ
ครับ
ค่าตอบแทนที่เขาได้เนี่ยก็สามารถไปเป็นทุนเล่าเรียนนะครับเอาไปให้ช่วยที่บ้านเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆได้
ครับ
นะครับส่วนเงินที่มันมากกว่านั้นที่มันได้จากสมมติมันขายดีนะครับสมมติมันขายดีเนี่ย ก็จะเข้าไปเป็นลักษณะของเหมือนเป็นกองทุนนะครับที่จะช่วยเหลือนักเรียนนะครับเราก็จะเก็บ
กองทุน ครับ
เพราะในการเรียนการสอนทุกวันเนี่ยมันมีหลายๆค่าใช้จ่ายนะครับที่เราจำเป็นจะต้องเอา ไปซื้อไปจ่ายนะครับก็ต้องจำเป็นอยู่ครับ
อืม
สึกดีค่ะ
แบบมันเป็นอะไรที่แปลกตาแปลกใจค่ะ
แล้วผลตอบรับออกมา ดีไหม
ดีค่ะ
ผลตอบรับออกมาที่ดีเราได้ประโยชน์อะไรกับการที่เราลงมาทำอึ่งกระป๋อง
เราได้ความรู้ค่ะ แล้วก็มันมีรายได้ระหว่างเรียน
มีรายได้ระหว่างเรียน เราคิดว่าเราไปต่อยอดได้ไหม กลับไปบ้านอย่างเงี้ยไป
ได้ค่ะ
ทางแถวทางบ้านนี่มีฤดูฝนมานี่มีอึ่งมีอะไรออกมาไหม
มีค่ะ
มีค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จับมาแล้วก็เอามาให้ทางวิไลขายให้ทางวิไลด้วยค่ะ
อ๋อ
นี่แหละค่ะ ตอนนี้ฤดูฝนด้วยนะคะ น้องๆจะมีรายได้จากการไปจับอึ่งมาขายให้กับวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ ในอึ่งกระป๋อง 1 กระป๋องนะคะ ก็จะมีอึ่งทั้งหมด 3 ตัวค่ะ คุณผู้ชมราคาวัตถุดิบค่อนข้างแพงตอนนี้อึ่งแพงมากนะ 200-300 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ จึงกำหนดราคาขายอยู่ที่กระป๋องละ 120 บาท และเนื่องจากตอนนี้ลูกค้าแห่มาสั่งจองเยอะจำนวนมากเลยจนต้องจำกัดจำนวนการซื้อค่ะ 1 คนไม่เกิน 3 กระป๋องนะ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการ ซึ่งขณะนี้วิทยาลัยบอกนะคะว่ากำลังปรับปรุงอาคารผลิต เพื่อที่จะไปยื่นจดทะเบียนกับอย.ในขั้นตอนต่อไปอีกด้วยค่ะ